เขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปางนะครับผมก็ไม่ได้ปลาทุกคนเนี่ยมาตีเหยื่อปลอมนานมากๆแล้วครับ ตกแล้วครับ อุ้ยโอ้โห อุ้ย โอ้มาแล้วยี่สก ยอดแต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม ฉันมาทำอะไร ว้าวคิดถึง ไป สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทางบ้านใกล้แดนกรุงทางบ้านทุ่งแดนไกลนะครับคลิปนี้ก็ผมพาทุกคนมาเสพบรรยากาศ feel แคมป์นะครับผมอยู่ที่เขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปางนะครับผมก็ไม่ได้พาทุกคนเนี่ยมาตีเหยื่อปลอมนานมากๆแล้วครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานเลยเพราะว่าผมติดงานยาวมากนะครับติดงานต่างจังหวัดวันนี้ก็มีเวลาเป็นวันแรกถือโอกาสใช้เวลาในส่วนนี้นะครับมาพักผ่อนนะครับทุกคนไม่ได้ตกปลานานมากแบบตื่นเต้นมากนะครับไม่ตีเหยื่อปลอมมาประมาณ 2-3 เดือนไม่รู้ถึงหรือเปล่านะประมาณนี้แต่นานมากๆนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ P.NU Fishing นะครับผมโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับผมทุกคนมาถึงหมายแรกแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตอนลงเรือเห็นมันขึ้นฝูงแถวนี้นะครับเดี๋ยวลองดักดูสักพักนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงละ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ รอชมครับผม แม่เริ่มโกรธแล้วแม่เริ่มโกรธ แม่อยู่ห่างลูกเว้ย ฉลาดมาก ตกแล้วครับ Yes โอ้โหกระสูบตัวนี้ เราแวงใช้ได้นะครับผม คือมันตามมาไกลมากแล้วผมก็เคาะเร็ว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 เคาะหยุดเคาะหยุดนะครับ ได้เรื่องครับผมตัวแรกกระสูบสวยๆกิน เป็นเหยื่อ sinking นะฮะ Yeah โอ้ย โอ้ยตามอยู่ตามอยู่ โอ้ย จิบดุมากทุกคน อุ้ยโอ้โห โอ้ย กระสูบเล็กเล่นที่เผลอเลย ยะถ่ายไปด้วย ฮ่า หาแล้วฮะตัวที่สองครับผม ไซแวน เอ้า สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับโอ้โหแข็งเลยว่ะ
โอ้ยไม่ได้เจอกันเมินเลย
ขอบคุณครับผม
ฟิตมาอย่างดีนอนนี่กี่คืน
นอนนี่2 คืนครับ
สองคืนวันคืนนี้คืนแรก
คืนนี้คืนแรกครับผม
โอ้โห
แบบชิวๆเลยครับมามีข้าวมามีน้ำ
โอ้ยเสียง
มีก็เกลือครับที่หมักครับที่หมักเนื้อ ผมจะลองแบบหมัก
อ๋อ
แล้วก็ลองย่างดู แบบมาซ้อมครับ
อ๋อ
มาซ้อมเอาชีวิตรอด 15 วันครับผม
อ๋อ
แต่ถ้า 15 วันพี่นุว่างเตรียมตัวครับผม
นางเมินเกิน
15 วันมีก็เบ็ด
อืม
15 วันมีแต่เบ็ด
อ๋อที่ไหน
เนี่ย
ที่เนี่ย15วัน
แต่น่าไปอยู่แถวๆตรงปุ้น แต่มาทำฐานทัพแบบทุกอย่างครับผม
อ๋อ โอเค สุดยอดรอชมครับผมแต่ว่าโซนนู้นมันน่าจะเข้าไปได้แล้วมั้งมัน
เดี๋ยวเนี่ยเป็นเนี่ยครับ เนี่ยเอาเนี่ยครับ
อ๋อโอเคโอเคครับผมมัน
ครับผมขอบคุณครับ
ทุกคน มันนานมากแล้วนะครับที่ผมแบบไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะ โคตรฟินเลย กดฟินเลย มาเสร็จแล้วครับผมทุกคน ก้นชุน โอเคครับผมทุกคนคืนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ เกือบจะ4 ทุ่มละหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็มีความสุขดีนะครับผมหลังจากทำงานมาหนักมากๆนะครับ ก็ไม่มีเวลาได้มาตกปลาเลยนะครับ ในเวลาที่เราใช้ชีวิตในการทำงานก็ทำให้เต็มที่นะ ถึงเวลาที่เราจะใช้ชีวิตในการพักผ่อน ก็พักผ่อนให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับพรุ่งนี้เช้าผมจะตื่นเช้าๆไปหาปลานะครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ทุกคนคืนนี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันครับผม
Oh my gosh.
คอกนี่หว่า เจอคอกแต่เช้าเลย อุ้ย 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 ก็สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน สายแล้ว ยังไม่ได้ปลาเลยนะครับ ก็ได้ไปตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายนะ เป็นชะโดฟอก ตอนนี้มีกระสูบขึ้นด้านหน้าเรานะ เดี๋ยวผมจะแอบด้านขวานี่ไว้นะครับ แล้วก็ดักตีมันเอานะ คือเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะครับ กระสูบที่นี่ อุ้ย อุ้ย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 กระสูบน้อย อุ้ย โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โห โดนแล้วครับ ปลาจิบ โอ้โห อุ้ย อุ้ย ปลาจิบปลาจิบ กระสูบหรือว่าชะโด โอ้โหชะโดเว้ย โอ้โห มาแล้วชะโดจิบเป็นเหยื่อ popper นะครับผมตีจิบนะมันขึ้นมาจิบแล้วผมก็ตียัดได้เรื่องเลย นี่ครับชะโดไซโลเนาะ สวยงามครับ เช้านี้ <laughs> ถือว่าได้ตัว ปล่อยไปนะครับ โอ้โห ทุกคนดูด้านหลังผมนี่ครับ คือเส้นทางเนี่ยคือจะเป็นเส้นทางที่จะไปยังสะพานลิงของเขื่อนกิ่วลมนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยกิ่วลมไม่เหมือนที่ผมเคยเจอแล้วนะครับ คือไม่สามารถไปได้แล้วนะครับผมโหอาการหนักมากนะครับ คือถ้าเราฝืนเข้าไปนะ ถ้ามีลมมาเนี่ยยิ่งจะอันตรายขึ้นไปอีกนะครับ เราจะไม่สามารถกลับออกมาได้เลยนะครับผมกิ่วลมเปลี่ยนไปมากนะครับ ผมไม่ได้มาประมาณปีหนึ่งนะฮะสุดๆเลย ไปเดี๋ยวไปหากันต่อ มาครับผมกิน อาหารเช้า นะครับ ของเหลือจากเมื่อคืนนะครับ ก็กินได้อยู่เหลือเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวทำ เนื้ออีกนิดหน่อย สบายสบายชิวๆนะครับ กิ่วลมเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ไม่เหมือนที่ผมมาเลย โอเคครับผม มากินข้าวกันครับทุกคน ยอมรับว่า กิ่วลมทริปนี้นะครับ หาปลาค่อนข้างยากเลยนะ แต่นั่นก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับการที่ผมได้มานั่งฟังเสียงนกนะครับ แบบ อยู่กับธรรมชาติแค่นี้ก็ฟินละมาเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะไปลุยต่อครับทุกคน โอเค กินข้าวก่อนครับ ดู พุ่งใส่เลยเว้ย โอ้ย ปลาช่อนแน่ๆเลยอ่ะ โดนแล้ว <laughs> กระสูบ โหใสสวย น้ำเมี่ยมกระสูบ โอเคครับผมนะสำหรับทริปนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้นะครับ กว่าจะเอาของขึ้นเสร็จนะครับ โอ้โห สุดๆ ผมจะให้ดูทุกคน มือผมบวมเลยเห็นไหม ดูครับ ผมแพ้ยุงชนิดหนึ่งนะ ดู เนี่ย ไม่รู้เป็นยุงอะไรนะครับ บวมหมดเลย โอ้ my god โอเคครับผมก็ทริปนี้ถือว่าพอได้พักผ่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม P.NU Fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพีนุนะครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าเหนื่อยมากไป